วัสดีค่ะห้างเพชรทองชินเยาวราชนะคะสร้อยคอน้ำหนัก 5 บาทสวยมากรุ่นนี้8เสากลมค่ะขั้นตุ้มเลยสวยมากเลยแล้วก็ข้อมือเข้าเซ็ตรุ่นนี้5 บาทค่ะใครชอบทรงหน้ากว้างๆนะแล้วเป็นงานหัวใจคู่คือสวยมาก หัวใจสวยรอบเส้นเลยนะคะเป็นงานสายเบนแพรนะ รุ่นนี้น้ำหนัก5 บาทค่ะสร้อยคอ5 บาทข้อมือ5 บาทเซ็ตนี้10 บาทสวยอลังค่ะ แหวนงานสวยๆใหญ่ๆค่ะรุ่นนี้ครึ่งสลึงค่ะ1 สลึงค่ะ1 กรัมค่ะ1 กรัม 3,000 กว่าบาทนะสวยมากเลยครึ่งสลึง 6,000 กว่าบาทค่ะ1 สลึง 12,000 กว่าบาท1 กรัมนะใส่เดี่ยวๆจะประมาณนี้ใหญ่และสวยมากเลยใครจะซื้อไปของขวัญนะคะให้สาวๆรุ่นนี้คือสวยมากปังมากนะคะแล้วก็จะมีต่างหูด้วยต่างหูน่ารักมากเป็นงานดาวแล้วก็เป็นงานหัวใจค่ะรุ่นนี้น้ำหนักครึ่งสลึงนะคะทอง 96.5% นะต่างหูห่วงค่ะน้ำหนัก1 สลึงนะคะ ใครชอบเกลียวๆนะรุ่นนี้กำลังนิยมเลยเกลียวๆเป็นงานทรายค่ะห่วงใหญ่นิดนึงนะรุ่นนี้1 สลึง 12,000 กว่าบาทค่ะ งานเรียบๆตัดลายก็สวย อันนี้ก็คือน่ารักมากเลยนะคะหัวใจดาวนะครึ่งสลึงค่ะ1 สลึงค่ะแหวน1 กรัมค่ะแหวนครึ่งสลึงงานฝังพลอยค่ะ จะเป็นพลอยครึ่งวงนะคะแล้วก็มีหัวใจโป่งค่ะรุ่นนี้ครึ่งสลึง1 สลึงค่ะ สอบถามไซส์ได้เลยไซส์เยอะมากสวยมากเลยเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนี่ ใส่สวยแล้วแบบวิงวับเลยนะคะตัดลายสวยมากข้อมือน้ำหนัก2 สลึงค่ะงานโซ่หัวใจค่ะแล้วก็เป็นงานกระดิ่งคู่นะคะหัวใจแล้วก็เป็นงานบิดยุ่งค่ะแบบน่ารักมากเลย2 สลึงค่ะ2 สลึง 20,000 กว่าบาทค่ะงานเข้าใหม่ค่ะ ความยาวก็คือจะมีห่วงทดด้วยนะคะสามารถปรับความยาวได้ค่ะแบบวัยรุ่นเลย รุ่นนี้สวยมากน้ำหนัก2 สลึงเท่านั้นค่ะแล้วก็จะมีเป็นงานโซ่กล่องนะคะแล้วก็ห้อยตรงกลางนะ ห้อยหัวใจค่ะน่ารักรุ่นนี้ก็ปรับความยาวได้เช่นกันค่ะ ใครชอบงานใหญ่ๆค่ะรุ่นนี้จะเป็นงานเบนแพรค่ะเบนแพรจะเป็นหัวใจนะคะแล้วก็เป็นงานดอกหลุยค่ะรุ่นนี้2 สลึงค่ะ ใครชอบงานโซ่ใหญ่ๆค่ะรุ่นนี้เป็นงานห้อยตรงกลางด้วยเข้าเพิ่มแล้วนะงานรวงข้าวหัวใจดาวค่ะแล้วก็จะมีเป็นงานเลสด้วยนะคะรุ่นนี้2 สลึงค่ะ2 สลึง 20,000 กว่าบาทค่ะแล้วก็จะมีข้อมือน้ำหนัก1 สลึงงานโซ่เข้านะคะรุ่นนี้ประมาณ 12,000 นะถ้าน้ำหนัก1 สลึงนะคะงานโซ่ใส่ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ ข้อมือ1 สลึงค่ะซีตองขั้นตุ้มแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆค่ะ แล้วก็จะมีข้อมือครึ่งสลึงเข้าเพิ่มแล้วนะคะรุ่นนี้เป็นสายทาโร่หัวใจค่ะรุ่นนี้น้ำหนักครึ่งสลึงครึ่งสลึงอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ รุ่นนี้ครึ่งสลึงค่ะข้อมือ5 บาทเลโรมิโอสวยมากเลยใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะจะใส่คู่กันก็ได้ข้อมือ5 บาทนะคะ แล้วก็จะมีข้อมือ1 บาทรุ่นนี้สวยมาก8เสากลมค่ะแล้วก็ขั้นตุ้มเป็นงานดอกพิกุลรุ่นนี้ใหม่ล่าสุดและสวยมากเลยโดนไฟคือวิงวับค่ะจะเป็นงานเซ็ตคู่ก็ได้นะคะสร้อยคอ1 บาทข้อมือ1 บาทค่ะสร้อยคอน้ำหนัก1 บาทสายเบนซ์นะคะเป็นงานตุ้มดอกพิกุลนะคะเข้าเซ็ตกับตัวข้อมือนะคะแล้วก็จะมีรุ่นนี้มาใหม่ค่ะเป็นงานหัวใจคู่ค่ะ สายจะเป็นงาน8เสาค่ะแล้วก็มีดอกพิกุลด้วยมีน้ำหนัก2 บาทและ3 บาทค่ะ2 บาท 90,000 กว่าบาทนะคะ3 บาทแสนกว่าบาทค่ะ งานตุ้มสวยๆค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก1บาทค่ะ เป็นตุ้มทรายนะคะขั้นตุ้มมีนาแล้วก็จะมีเม็ดตัดลายด้วย ใครชอบงานกระดิ่งรุ่นนี้ก็คือมีเสียงนะน่ารักมากเลย น้ำหนัก1บาทค่ะ1บาท40,000กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมีงานเลสตันๆค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก1บาทค่ะ งาน2สีค่ะ นี่แล้วก็จะมีรุ่นนี้เป็นงานห้อยหัวใจดาวด้วยนะคะ รุ่นนี้สวยมากเลยเป็นงานโซ่1บาททั้งหมดเลยนะคะ เกลียวค่ะ เกลียวห้อยหัวใจดาวค่ะ1บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานโซ่นะคะ ห้อยตุ้มกลาง รุ่นนี้1บาทนะคะ อันนี้เทียบให้ดูนะ อันนี้ไซส์2สลึงค่ะ2สลึง20,000กว่าบาทนะคะ1บาท40,000กว่าบาท2สลึงค่ะ1บาทค่ะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีสร้อยคอค่ะ งานเบนซ์ค่ะ ครบไซส์นะคะ2สลึงค่ะ2สลึง1บาทค่ะ ครบไซส์ นี่ งานเบนซ์ค่ะ สวยเลย แล้วก็ใครชอบงานโซ่เงาๆนะคะ รุ่นนี้น้ำหนัก1บาท1บาท40,000กว่าบาทค่ะ เบนซ์ตัดลายค่ะ รุ่นนี้1บาทค่ะ แล้วก็จะมีกระดูกมังกรทรายนะคะ สั้นกลางยาวครบไซส์เลย2บาท3บาท สอบถามไซส์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสร้อยคอ1สลึงรุ่นนี้น่ารักมาก นี่เป็นงานดอกแวนคีฟค่ะ เป็นงาน2สีนะทอง 96.5% นะคะ รุ่นนี้น้ำหนัก1สลึงนะคะ แล้วก็จะเป็นงานโซ่กล่องน้ำหนัก1สลึงค่ะ มีสีทองแล้วก็2สีนะ สนใจแบบไหนเก็บภาพทาง inbox เพจเฟซบุ๊กห้างเพชรทองชินได้นะคะ สวัสดีค่ะ